สวัสดีครับ ผมธีรภัทรนะครับ พลังเกษตรกรไทยในผลิตภัณฑ์ชื่อปามานูนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสอยู่ที่บ้านผมนะครับ ผมก็จะมาเรียนชี้แจงกับพี่น้องที่ทำการเกษตรทุกท่านได้รับทราบนะครับ ว่าทำไมต้นไม้ในบริเวณบ้านผมเนี่ยเขียวขจีขนาดนี้นะครับ เรื่องอันดับแรกที่ผมให้ความสำคัญก็คือ เรื่องของดิน และต่อมาข้างๆคือบ่อกุ้งเราก็ให้ความสำคัญเรื่องน้ำนะครับ ดูฮะต้นไม้รอบๆบ้านนะครับ ให้ดู ทีแรกพื้นที่ตรงนี้นะครับ ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นเลยนะฮะเพราะว่าค่าดินมันอยู่ที่ค่า พี เอช อยู่ที่แค่ประมาณสี่ และอย่างเป็นดินเหนียวในภาคกลางนะครับ ผมก็เลยลองลองฟื้นฟูสภาพดินโดยการใช้ใช้ตัวปามานูในการปรับโครงสร้างดินใหม่นะครับเขาเรียก reset ดินใหม่ ล้างสารก่อพิษในดินคลายความเหนียวเนี่ยให้มันร่วนซุยขึ้นมานะครับ แล้วก็อาศัยภาวะพึ่งพาหรือเขาเรียก symbiosis ของต้นไม้เนี่ยให้ช่วยเอื้อโดยการปูหญ้าบ้างอะไรต่างๆ บ้าง เพื่อให้ดินเนี่ยเขาเรียกปรับค่า พี เอช ของเขาในตัวได้ นอกจากใช้ปามานูแล้วนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรครับ ผมเองผมมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งชื่อปามานูนะครับ ตัวนี้สามารถล้างสารก่อพิษในดินได้ ปรับโครงสร้างดินได้ ตัดวงจรเชื้อราได้ และในขณะเดียวกัน เขาสามารถไปปลดล็อกธาตุอาหารที่อยู่ในดินนะครับ เหมือนในคลิปที่แล้วที่ผมผมอธิบายเกี่ยวให้ให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการละลายหอย คือเรื่องอะไรทำน้ำสนิมให้กลายเป็นน้ำสะอาดนะครับทำให้ดินเน่ากลายเป็นดินดีในเวลาอันสั้นๆ ไม่กี่นาทีนะครับ วันนี้ผมจะตัวนี้นะครับเขาเรียกที่วัดค่า พี เอช ดิน ซึ่งจำเป็นมากสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับแม้กระทั่งตัวผมเองทำงานวิจัยตรงนี้ยังจะต้องมีตัวนี้ติดไม้ติดมือเวลาเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องของภาคการเกษตรนะครับในทุกที่นะครับเดี๋ยวผมจะวัดดินให้ดูนะครับ ในดินบริเวณบ้านผมโดยใช้ตัวนี้ปรับนะครับเดี๋ยวให้จะให้ดูค่าดินนะครับรบกวนหน่อยนะครับเนี่ยครับ ดูค่าดินนะครับ ค่าดินที่ดีต้องอยู่ระหว่างประมาณ ห้าจุดห้า ไปจนถึง เจ็ด นะครับ ดินมันจะถูกคลายนะครับ วงจรเชื้อราเชื้อสาเหตุเชื้อราสาเหตุนั้นก็จะไม่สามารถอยู่ในดินที่มันสะอาดได้ อันนี้คือเรื่องหลักของการทำการเกษตรเลยนะครับ ก็มาเรียนให้พี่น้องได้ทราบกันนะครับ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งดินเหนียวเขาว่าปลูกทุเรียนไม่ได้นะครับ ผมพยายามมาหลายครั้งแล้วนะครับจนกระทั่งวันนี้นะครับ อันนี้คือต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนที่ปลูกยากมากในเขตจังหวัดนครปฐมสุพรรณบุรีนะครับนะครับนะฮะกว่าจะเอาเขาอยู่นะแล้วดูค่าดินนะครับ ดูค่าดิน ซึ่งตัวปามานูเขาจะปรับค่าดินให้เราให้พืชอะเหมาะสมที่จะที่จะเจริญเติบโตได้นะครับ ที่แรกมันสี่นะครับ เนี่ยปรับไปประมาณตอนนี้ได้ประมาณอยู่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด ครับแต่ว่าทิ้งระยะไปอีกสักนิดเขาจะขึ้นอยู่ประมาณหกนะครับนี่คือสาเหตุที่ทุเรียนรอดนะครับเพื่อนๆเรื่องหนึ่งนะครับดูดูดอกไม้นะครับ ดูในบริเวณบ้านนะครับ พวกนี้ เขาจะสะสมอาหารไว้รอออกดอกอย่างสมบูรณ์แบบเหมือนกับต้นไม้อื่นๆที่ผมทดลองปลูกรอบบ้านนะฮะให้ดูดอกกุหลาบ อันนี้เขาเรียกกุหลาบพวงนะครับอันนี้ดอกมันโรยไปแล้วจริงๆจะเป็นพวงใหญ่มากนะครับ อันนี้นะครับส่วนต้นนี้เขาเรียกเขาเรียกแย้มปีนัง นะครับ เอ่อหรือเขาเรียกอย่างเขาเรียกกุหลาบพันปีนะครับต้นนี้จะใหญ่มากและดอกจะใหญ่ขนาดนี้เลยจะเป็นสีสีกุหลาบสีชมพูแก่ๆนะครับ ส่วนด้านนี้นะฮะ เป็นพวกคาวสีนะครับ แล้วก็เป็นซุ้มองุ่นเราทำไว้นะครับเพื่อไปเรียนรู้การปรับตัวของต้นไม้กับค่าดินนะครับโดยโดยโดยทำประกอบกันเกี่ยวกับเรื่องของการสะสมอาหารไปด้วยในตัวนะครับต้นไม้ก็อยู่ในสภาพดินแบบนี้มาดูนะครับ เชิญนะครับ ต้นนี้เขาเรียกกระเทียมเทา เวลาจะดอกดอกมันจะออกเป็นสีม่วงทั้งหมดเลยประมาณสักเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยครับจะเต็มทั้งต้นเลยเป็นสีม่วงนะครับ นะครับเพื่อนๆได้ดู อันนี้ เรียกคาโรสี นะครับผมจะทำไว้อันนี้ต้นนี้เขาเรียกต้นคลอเดียนะครับเพื่อนๆนะครับส่วนอันนี้ เขาเรียกเป็ดแดง ปลูกไว้โชว์ไว้จะสวยมากนะครับผมจะปลูกไว้รอบบ้านเลย นะครับแล้วก็ขออนุญาตมาให้ดูอีกนิดนึงนะครับ ผมจะให้ดูอะไรนะครับ นะครับ อันนี้ อันนี้เขาเรียก เขาเรียกต้นพุตานตอนเช้าจะเป็นสีขาว นะครับส่วนตอนกลางวันนั้น ก็จะเป็นสีชมพูพอเย็นๆจะเป็นสีม่วงแบบโน้นเลยนะครับแบบเนี้ย มันจะเป็นสีอย่างนี้เลยนะครับสามสีในเวลาเดียวกัน อันนี้ต้นแสงจันทร์นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้เขาเรียกพวงครามนะครับ ดอกมันมันนั่นแล้วครับมันนะฮะลองแพนดูข้างบนนะที่จริงมันจะเป็นสีม่วงนะครับ นะครับ นี่คือเกิดจากการปรับโครงสร้างดินทั้งหมดต้นไม้จะเจริญงอกงามจะเจริญเติบโตได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ นะครับ ส่วนมาดูอีกเรื่องนึงนะครับนะครับครับเชิญครับ เนี่ยฮะผมกำลังจะเตรียมเตรียมแปลงโดยใช้ปามานูปรับโครงสร้างดินนะครับอันนี้คือคูณสีขาว นะครับ ดอกสีขาวนะครับ เป็นคูณสีขาวส่วนต้นนี้ เขาเรียกเขาเรียกบัวสวรรค์ออกดอกเหมือนดอกบัวนะครับ นะฮะทุกท่านให้ได้ดูฝักคูณนะฮะที่ผมสะสมอาหารด้วยใช้ปามานูปรับฝักคูณจะยาวยาวเมตรกว่าเลยนะฮะดูนะครับ น้องภาพเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยครับฝักคูณจะยาวมากเลย เนี่ยผมเพาะไว้หลายต้นนะครับ เอาไว้เล่นกันสนุกสนุกผมจะไปเผื่อ เผื่อเพื่อนๆสมาชิกนะครับแล้วก็ ทุกท่านที่ติดตามใน YouTube นะครับส่วนต้นนี้ก็คือทุเรียนนะครับ นี่ฮะทุเรียน ก็มีหลากหลายนะครับรอบบ้านผมผมเป็นคนรักต้นไม้รักดินรักน้ำอันนี้คือบ่อปลา ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นบ่อกุ้งนะครับทางภาพแผนเลยศาลพระภูมิจะเป็นบ่อกุ้ง ก็นะครับเพื่อนๆครับ ถ้าดินน้ำของท่านมีปัญหาภาคการเกษตรของท่านมีปัญหาใดๆก็ตามนั้นทางพลังเกษตรกรไทยในนาม ของผลิตภัณฑ์ที่ชื่อปามานูนะครับผมธีรพัฒน์นะครับยินดีรับใช้ทุกท่าน นะครับจะไปวัดดินวัดน้ำวัดความเป็นกรดเป็นด่างวัดค่าแคลเซียมแมกนีเซียมในดินของเราเนี่ย เหมาะสมกับการทำการเกษตรหรือไม่นะครับเรายินดีรับใช้ทุกท่านโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขององค์กรผมเองมีผลิตภัณฑ์ก็คือ นำร่องก็คือตัวปามานูที่ไปล้างสารก่อพิษในดินปรับ พี เอช ดินปรับโครงสร้างดิน ทำความสะอาดน้ำที่มันเสียทำความดินที่มันเน่านะครับก็เรียนที่แจ้งไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะครับคลิปสั้นๆวันนี้ ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะวันนี้ มีปัญหาก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ แปด ยินดีรับใช้ทุกท่านครับ